สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง One Day One Look ครับผมกับ Joonior นะครับ กลับมาแล้วนะครับกับอีกหนึ่ง EP นะครับ ต้องขออภัยก่อนเลยนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมพูดบอกเพื่อนๆไปว่าจะมารีวิวเรื่องทรงแว่นตาใช่ไหมวันนี้เลยใส่แว่นตามาให้ดู แต่ว่า อันนี้เนี่ยกลับมากับคลิปรองเท้าก่อน เพราะว่าเป็นคลิปที่ผมคิดว่า ก่อนหน้านี้ Salomon กับ Adidas อ่ะคือเป็นคลิปที่ผมอ่ะเห็นว่ามันฮิตแล้วติดแล้ว แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะว่าแบบ เพราะอะไรมันถึงฮิตอะไรเงี้ยครับแต่ว่ารุ่นที่ผมกำลังจะรีวิวให้เพื่อนๆรู้จักเนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่คิดว่าเป็นการเก็งและเห็นว่ามันกำลังกราฟมันกำลังขึ้นอย่างเงี้ย กำลังแบบกลับมาแน่ๆกลับมาเป็นการเก็งก่อนอะไรเงี้ยนั่นคือ Puma Suede Classic รุ่นนี้เลยครับที่ผมอยู่ข้างๆก็ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่ะรู้จัก Puma อยู่แล้วแหละ ผมเป็นหนึ่งคนที่อยากจะรู้จังเลยว่าทำไม มันมีเหตุผลอะไร Puma Suede Classic ถึงกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆครับไปครับผมก็ย้อนกลับไปเมื่อปี 1968 พูดถึงความคลาสสิกนะครับ เพื่อนๆอาจจะนึกถึง Adidas Nike อะไรนะฮะ อีกหนึ่งแบรนด์ก็คือ Puma นั่นเองเนาะที่ผมใส่อยู่นะฮะเพราะว่า Puma เนี่ยถ้าพูดตรงๆปีนี้เนี่ยปี 2023 นะครับเขาก่อตั้งแบรนด์มาร่วมกันก็ประมาณ 75 ปีแล้ว ปีนี้พอดีเป็นปีที่ 75 นะฮะ เราจะพูดถึง Puma Suede Classic หน่อยว่าเขาเรียกว่าให้เกียรติเขานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วว่ามันกำลังกลับมาจริงๆนะครับ กระแสในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างดังเลย ร้านพวก multi-store ต่างๆ ร้าน sneaker ต่างๆนะครับก็เอา Puma Suede รวมถึง Puma Clyde เนี่ยเอาไปลงขายกันเยอะมากนะตอนนี้นะครับ มาพูดถึงประวัติคร่าวๆกันก่อนนะครับผมประวัติคร่าวๆเนี่ย Puma Suede Classic เนี่ยเริ่มต้นทำให้คนรู้จักเนี่ยเมื่อปี 1968 ครับ ในกีฬา Summer Olympic Game นะครับที่เม็กซิโกนะครับ คือมันดังเพราะว่ามีนักวิ่งคนหนึ่งชื่อว่าทอมมี่สมิธนะครับผมเป็นนักกีฬาอเมริกันผิวสีนะครับเขาเนี่ยเป็นนักกีฬาวิ่งระยะสั้น 200 เมตรทำลายสถิติเขาเรียกว่าทำเวลาน้อยที่สุดนะครับด้วยการวิ่งไม่ถึง 20 วินาที แล้วตอนที่เขาวิ่งเนี่ยเขาใช้รองเท้ารุ่นนี้นะครับ Puma Suede เนาะพอวิ่งเสร็จปุ๊บตอนขึ้นรับเหรียญรางวัลเนี่ยเขาก็เอารองเท้า แล้วก็ถือด้วยมือซ้ายเนี่ยชูขึ้นเหนือหัวนะครับ มันเป็นทำให้คนในตอนนั้นตกใจตกตะลึงทั่วอเมริกาทั่วโลกเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า มันเป็นการพูดถึงการเขาเรียกประท้วงนะครับ ต่อการปฏิบัติต่อคนผิวสีในสังคมอเมริกันนะยุคนั้นนะครับ มันก็เลยแบบทำให้ทุกคนแบบหุ้ยทำไมคนนี้ลุกถึงกล้าทำแบบนี้ แบบเป็นกระบอกเสียงให้คนผิวสีอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็น Talk of the Town นะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ต่อมาก็มีนักบาสเกตบอลนะผมที่อยู่ในทีมนิวยอร์กนิกส์นะครับผมที่ชื่อว่า Walter Clyde Frazier เนี่ยเขาเนี่ยชื่นชอบ Puma Suede เอามากๆเลย แล้วเขาติดต่อกับ Puma ไปโดยตรงเลยว่าเออเธอช่วยผลิตหน้ารองเท้าให้มันกว้างขึ้นมาหน่อยได้ไหม ฉันใส่ยากอะไรเงี้ยเพราะว่านักบาสเขาจะมีหน้าเท้าที่จะกว้างที่จะบานกว่าปกติทำให้คนหน้าเท้าบานเนี่ยสวมใส่ยากนิดนึง หลังจากที่คุณวอเตอร์คลายเฟเซอร์เนี่ยเขาติดต่อไปทาง Puma Puma ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ก็ผลิตให้ก็คือเป็นรุ่น Puma Clyde นั่นเองนะครับทำให้คุณวอเตอร์คลายเฟเซอร์เนี่ยเขาได้เอาไปใส่ในกีฬาบาสเกตบอลนะครับ แล้วก็ฮิตมากทีนี้ในยุค 80 70 เนี่ย ชาว b-boy ฮิปฮอปแฟชั่นเนี่ยเอาไปแต่งตัวนะครับ อย่างที่บอกว่ามันเหมือนกับบอกเป็นในๆเนาะว่าแสดงจุดยืนในเรื่องของความเป็นตัวตน ในเรื่องของคนผิวสีอะไรเงี้ย เป็นความปรารถนาของคุณวอเตอร์คลายเฟเซอร์เนาะที่อยากจะให้ Puma ผลิตรุ่น Puma Suede เนี่ยให้มีหน้าเท้าที่มันกว้างขึ้นหน่อยนะครับ เพื่อรองรับสำหรับคนหน้าเท้าบานเนาะก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกับรุ่นนี้แหละ คือคล้ายกันมากดีไซน์คือเหมือนกันเดะเลยอะ่ะ ก่อนอื่นเลยนะต้องบอกนะครับว่า Puma Suede Classic นะเป็นรองเท้าทรงแบบคลาสสิกโดยแท้นะครับหน้าเท้าแคบ ปลายไม่แหลมแล้วก็หน้าไม่เชิดนะครับ มีความมินิมอล แต่แข็งแรงด้วย construction ที่เย็บตัวหนังเข้ากับ midsole นะครับเขาเลือกใช้ upper sole เป็นหนัง suede สีต่างๆ ตัดด้วย suede สีขาวครีม form strap เป็นเอกลักษณ์ของ Puma นะครับ ประทับตา Puma Suede สีทองด้านข้างแล้วก็ Puma โลโก้บริเวณส้นเท้านั่นเองนะครับผม พื้นเนี่ยจะเป็น rubber outsole สีขาวนะครับ เย็บด้วยโลโก้ Puma Classic บริเวณลิ้นรองเท้า เป็น character ที่สุดคลาสสิกของ Puma Suede โดยแท้จริงครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะฮะ ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราได้รู้ประวัติคร่าวๆแล้ว แต่สิ่งที่เราอยากจะรู้ไปมากกว่านั้นว่ามันฮิตไหมอ่ะ เราควรจะเสียเงินประมาณ 3,000 กว่าบาท ซื้อรองเท้ารุ่นนี้ดีไหมอะไรเงี้ยในมุมมองของผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าตอนนี้กระแส เรโทรคลาสสิกกำลังกลับมานะครับ มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าจับตามอง คือตอนนี้ที่เห็นน่ะหลักๆคือน่าจะเป็นนะครับผมรุอิจิ รุ่นนี้เลยที่ Puma เอาไป collab กับรุอิจินะครับ ก็อันนี้ผมซื้อมาที่ญี่ปุ่นฟุกุโอกะ แล้วเป็นรุ่นที่มันหายากมากเลย ก็เลยแบบไปถามเขาดูเขาบอกว่าเออรุ่นนี้เป็น limited นะฮะ และที่ญี่ปุ่นก็เห็นวางขายในร้านรองเท้าทั่วไปเยอะมากนะ ถามหลายไซส์หลายสีที่มันคิดว่าเฮ้ยสวยดีนะเออฉันไม่เคยเห็นสีนี่ หมด เออ แปลกใจมาก แล้วหลังจากนี้ก็จะมี plan ที่เขาจะแบบไป collab กับอีกหลายแบรนด์เลยนะครับทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจับตามองนะ และอีกเร็วๆนี้ Puma Thailand ก็เพิ่งเปิดสาขาไปใช่ไหมที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ แล้วก็ช็อปออนไลน์มันก็เข้าถึงคนได้มากขึ้น แล้วผมเห็นนะหน้าเพจใน Facebook ของผมอะสิ่งที่มันทำให้ผมกดเข้าไปดูเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมว่ามันเรื่องของคู่สี ความคลาสสิก ง่าย มินิมอล แต่งตัวง่าย ด้วยความที่มันมีนะครับ form strap เนี่ยครับที่เพื่อนๆเห็นเนาะก็เป็นเอกลักษณ์ของ Puma ตรงเนี้ยดีไซน์ออกจักรวาลไปมันก็มีเยอะแยะมากมายนะ แต่พอเรามามองจริงๆรองเท้าที่เราอยากจะไปแต่งตัว ให้มันแบบ adapt ได้เยอะๆ ได้หลายๆลุคแล้วไม่ต้องซื้อบ่อยอะเรามองจริงๆมันจะเป็นโมเดลคลาสสิกหมดเลยนะ น่าจะได้เอาไปแต่งตัว แล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเองอะอย่างที่ผมบอกไปอย่าง Puma Suede Classic เนี่ยข้างหน้าเท้ามันจะแคบถูกต้องไหมฮะแต่อย่าง Puma Clyde เนี่ยมันก็จะมีความแบบหน้าเท้าบานออกมาหน่อยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปลองเอาเองอย่างคู่เนี้ยผมซื้อเป็น รุ่น 8 UK มาซึ่งปกติผมใส่ 7 UK นะแต่มันก็ใส่ได้นะ ก็งงว่าไอ้ทำไมฉันใส่ได้วะแต่มันก็จะเหลือส้นหน่อยแต่มันก็ไม่อึดอัดอ่ะ <laughs> มันเป็นความแบบงงๆที่แบบเห็นไหมมันเหลือมานิดนึงเนี่ยแต่ก็ใส่ได้อ่ะถือให้ใส่ประจำมันก็ใส่ได้อ่ะแล้วก็ไม่คิดว่ามันหลวมไปด้วยเพราะข้างหน้ามันพอดีเป๊ะเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าเพื่อนๆลองไป เข้าช็อปดูนะครับแล้วก็ลองไปเลือกซื้อดูนะครับก็นี่แหละครับทั้งหมดของ Puma Suede Classic นะครับที่ทำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราพูดถึงความคุ้มค่าในการซื้อรุ่นนี้ดีกว่านะครับราคาผมว่าถูกมากนะครับใน sneaker แล้วก็สวมใส่สบายเนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ย 3,200 บาทกับรุ่นโมเดลคลาสสิกแบบนี้นะครับคะแนนเรื่องราคาเต็ม 10 เนี่ยผมให้ 9.5 เลยนะครับราคาถือว่าคุ้มค่ามากเนาะแล้วก็ถึงความสบายนะครับผมว่าความสบายผมให้ 8.5 มันไม่ได้ปวดเท้านะครับใส่แล้วก็แบบใส่เดินได้ทั้งวันเอาไปใส่ออกกำลังกายก็ได้เงี้ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มค่าผมว่ามันเอาไป match กับอะไรก็ได้เนาะแต่งอะไรก็ได้ไม่ว่าจะไปทางแบบ street ทางมินิมอลมันก็ทำให้ไม่น่าเบื่อนะก็เลยคิดว่าความคุ้มค่านี่ก็น่าจะให้เต็ม 10 นะเพราะฉะนั้นแล้วดูคลิปนี้ไปลองที่ Central World นะครับ Puma Store นะครับผมลองเข้าไปดูก่อนว่าใส่ไซส์ไหนแล้วสบายเนาะแล้วเราเหมาะกับสีอะไรนะอย่างผมเองเนี่ยถ้าให้ป้ายผมแนะนำเป็นสีขาวดำ สีขาวดำใส่ง่ายสุดนะครับแล้วก็แต่งตัวง่ายสุดนะเอางี้ดีกว่าผมพูดองค์รวมเลยนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงกลางปีหน้าเลยนะกลางปีหน้านะ ทั่วโลกน่าจะผลักดัน Puma ครับ Puma เองก็จะผลักดันตัวเองด้วยนะครับให้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นโมเดลคลาสสิกกลับมาในปี 2023 ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะตอบคำถามตัวเองได้แล้วว่าอยากลองเอาไปใส่ในการแต่งตัวตัวเองดีไหมอะไรเงี้ยผมว่าไปลองไซส์ก่อนเลย <laughs> จะได้รู้ว่าควรซื้อดีไหมก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ มันแต่งตัวง่ายมันคลาสสิกนะครับผมว่าอ่ะลองคิดดูแล้วกันนะฮะสำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมเพิ่มเติมมาอยากจะให้แชร์ความคิดเห็นกันเยอะๆนะเพราะว่าบางทีผมเข้ามาดูตลอดนะแต่ว่าอยากเห็นความคิดเห็นเพื่อนๆด้วยอะว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับรุ่นนี้ยังไง เดี๋ยวได้ไปพูดคุยกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับคลิปหน้าสัญญาว่าจะมาพูดถึงเรื่องแว่นตานะครับแล้วก็เรื่องทรงหน้าการเลือกแว่นตานะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง One Day One Look ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจูเนียร์ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ตรง foam strap เขาเนี่ยจะเป็นสีเทาขาวอะไรเงี้ยดูดิ นี่แมวผมจะจับแมลงวันข้างหลังให้ได้ปกติแมลงวันไม่ได้เข้า ได้ไหมลูก ปกติแมลงวัน ปก